ถามมาร์ทวันนี้มึงกินข้าวยัง
อ๋อคำถามเหลือ
แล้วมึงคิดนานด้วย
ความคิดกูนะ กูเดานะว่ามึงกินแล้ว
เชี่ย
พี่ต้องตอบจริงจังกว่า เอาผมขอถามนอกเกมหน่อย ผมมีสิ่งอยากรู้ ผมทำไงถึงจะชนะนะ
พี่โจ๊กต้องได้ได้ว่าใครอ่ะไม่ได้ข้อมูล
นี่ไงวิธีของพี่
เล่นมา2 รอบเพิ่งรู้ได้ไงว่ามันต้องทำยังไง
ใช่
คุณจะเอาอะไรกับผม
MNK Squad เธอนั่นแหละตอแหลแขกรับเชิญของเราโจ๊กโซคู
ตอแหล โซคู
พระเจ้าของเรา
สวัสดีคร
บัระเจ้าโจ๊ก
บ
บราเจ้าโจ๊ก
พระเจ้า
เอาใหม่
เป็นเกียรติมากเลยที่แบบบระมาเยือนรายการเรา
ผมไม่อยากมาอยู่แล้ว เพราะผมไม่อยากอยู่บ้านซะหน่อย
ถ้าเป็น สมัยก่อนต้องแบบพระเจ้าไม่ได้มาเยือนรายการเราแต่รายการเราเอาตัวเองไปให้พระเจ้าเยือน
เอาตัวเองไปมอบให้พระเจ้ามา
ใช่
ซึ่งเกมนี้นะครับบะมันเป็นเกมเกี่ยวกับการโกหกบะเป็นคนโกหกเก่งไหม
เก่งไหม
ตอบมันควรไปทางไหนวะ
เอาแบบชีวิตบะปลอดภัยด้วยอ่ะ
ถ้าเอาแบบไม่ได้แบบไม่ได้อำไม่ได้มุกอะไรนะ เก่งนะ
งั้นโดยมากโกหกเรื่องอะไรครับ
โอ้โห
แล้วโกหกใครดีกว่า
ผมก็พูดไปงั้นแหละครับ ก็หมายถึงเคยเล่นเกม
อ่า
เวลามันจะมีเกมมันมีหลายเกมที่แบบว่าต้องปิดบังความจริงอะไรเงี้ย
ประมาณนั้น
ก็จากสถิติแล้วก็มีการหลอกคนได้มากมายแต่ทีนี้ไม่รู้ว่าจะแพ้ทางเกมนี้ป่ะนะไม่เคยเล่น
ถ้าเป็นเกมก็คือโอเคเลยแต่ชีวิตจริงอาจจะแบบไม่ได้ต้องโกหกอะไรบ่อย
ใช่เพราะว่าตาเรามันซื่อไง
แต่จริงช่วงนี้บะเขาธรรมะธรรมโมจะไม่ค่อยฝักใฝ่เรื่องการโกหก
มันผิดศีลเนี่ย
แกเอาเพิ่งไปเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่าไป
โอเค
กติกาเกมเธอนั่นแหละตอแลตอแล ผู้เล่นจะแบ่งเป็นผู้ต้องสงสัย คนร้ายและนักสืบ ผู้ต้องสงสัยทุกคนจะได้ข้อมูลชุดเดียวกัน และต้องตอบคำถามตามความจริงเท่านั้น คนร้ายคือคนที่นั่งอยู่ในกลุ่มผู้ต้องสงสัย แต่ไม่ได้รับข้อมูลอะไรเลย หน้าที่ของคนร้ายก็คือพยายามเนียนว่าตัวเองรู้ แต่ไม่ให้นักสืบจับได้นะ นักสืบมีหน้าที่ตามหาให้ได้ว่าใครคือคนร้ายในเกมนี้ จากการสอบสวนโดยสามารถสอบสวนได้ทั้งหมด 3 รอบ รอบละ 1คำถามต่อ 1 คน จบการสอบสวน นักสืบต้องบอกให้ได้ว่าใครในกลุ่มผู้ต้องสงสัยคือคนร้ายตัวจริง
เฮ้ยไม่ใช่มึงนั่ง ใส่มาทำไมวะเนี้ยเสื้อตัวเนี้ย
เออแม่งมาหยาม
ฉุนเลยกูฉุนเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย มา
อุ้ยนักสืบได้3 แต้ม
อ๋อ
เชิญพี่โจไปดูโจทย์ครับ
นี่โจทย์อะไรรู้ไหมเนี่ย
หมวดสถานที่นะครับ
หมวดอะไร
ถามมาร์ทก่อนเลยสถานที่นี้ อยู่ในประเทศอะไร
ผมว่า
ว่าอะไร
มันมีได้หลายประเทศ
อันนี้คือคาดเดาหรือว่าแฟกต์
คาดเดา
อ้าว
ผมว่าอย่างนี้ได้ข้อมูล
ถามพี่ปิ้น
ครับผม
สถานที่นี้คนเขาไปทำอะไรกัน
อุ้ย
เอาเป็นว่ามีคนเข้าไปใช้เยอะในอดีตส่วนใหญ่จะเข้าไปหาข้อมูล
อุ้ย
เหมือนรู้แล้วอะคำตอบ
อุ้ย
เอ้ย
อะไรอะโคตรเก่งเลย
รู้ว่าใครเป็นอะไร
เก่งจังวะ
ไม่แต่ยังไงมันไม่รู้จะถามอะไรไง <laughs> ชี้ยากมากเลยว่ะ
มึงมองหน้าบระไว้ แล้วคำถามมันจะออกมาเอง
สิ่งที่อยู่ในสถานที่นี้หลักๆคืออะไร
ฉลาดถามนะ ความเงียบ
ความเงียบ คนที่ทำอาชีพในสถานที่นี้เรียกว่าอะไร
คือถ้ากูตอบไปอ่ะมันก็ไม่เป็นผลดีกับมึงด้วย
นี่ ทำไมอ่ะ
คนอื่นมันจะรู้หมด
ใช่
แต่มันรู้แล้วตอนนี้เพราะผมก็รู้แล้วไง
อ๋อ
ทำไมกูยังไม่รู้เลยวะ
งั้น <laughs> คือตอนนี้คำตอบกูอ่ะมันจะชี้ทุกอย่างเลย
ก็นั่นเลยดิ
มันเกมมันจะยากเลย
แล้วผมต้องถามยังไงวะถามลึกไปก็ไม่ได้
คำตอบผมนะครับบรรณรักษ์
นี่ไง
อุ้ย
อุ้ย จบแล้วผมแพ้แล้วเนี่ยจับไม่ได้แล้วเดี๋ยวแม่งหลอกกูอะ
เกมนี้ใครรู้ก่อนก็จบอ่ะ
สถานที่นี้มีชื่อเฉพาะไหมถามพี่โจ๊ก
ไม่มีชื่อเฉพาะ
เอางี้ว่าฉีกเลยคุณเคยถามมานะครับคุณเคยเข้าไปทำอย่างอื่นในสถานที่นี้นอกจากอ่านหนังสือไหม
ก็ได้ เคย
เคย
เข้าไปทำอะไรอ่ะ
เอาจริงป่ะสถานที่นี้ชีวิตผมอะเข้าไปอ่านหนังสือน้อยกว่าทำอย่างอื่น
มุมมันเยอะเนาะ
มุม
มุม
เงียบ
แต่ พูดไม่ได้
พูดไม่ได้ ถามพี่ปิ้นสถานที่นี้มีชื่อเฉพาะไหม
ไม่มี
อ๋อถามคนละคนแต่ต่างคำถามได้
จะ
คำถามเดิม
ไอ้ก็คำถามเดิมแต่เปลี่ยนคน
คำถามได้เพราะว่าบางทีคนหนึ่งโกหกคนหนึ่ง recheck
Recheck recheck
โอเค
ยากเลย
ยากเพราะรู้เร็วนี่เป็นประสบการณ์
ต้อง
เหมือนมึงมาสอนพี่โจ๊กเล่นนะ
ทำให้เราอ๋อโอเคเราจะไม่ทำแบบนี้นะ
ไอ้เหี้ย
แต่กูว่ามันมีพิรุธอยู่นะช่วงต้นๆ
ถามมาร์ทวันนี้มึงกินข้าวยัง
อ๋อคำถามเหลือ
แล้วมึงคิดนานด้วย
ความคิดกูนะ กูเดานะว่ากูกินแล้ว
เชี่ย
พี่ต้องตอบจริงจังกว่า
ถามบร๊ะเจ้าโจ๊กเมื่อคืนเชียร์ทีมอะไรครับ
<laughs> เมื่อคืนไม่ได้ดูครับขอโทษจริงๆแต่ว่าได้ข่าวเฉย
อ๋อ ได้ข่าวเฉย
เขาก็อำกันอยู่
อ๋อ30อะไรอย่างงี้ป่ะครับ
จบละหมดละ
หมดแล้วครับ
ผมเดาอย่างเดียวเลย
ครับผม
ชี้นิ้วเหมือนเดิมไอพี่โจ
ตอนเนี้ย หลักฐานแม่งโดนกลมกลืนไปหมด
วิธีการเฉลยไอ้ตู้ก็จะเอามือเข้ามาในกล้องอ่ะแบบมึงลองเข้าหน่อยมึงลองเธอแล้วตู้ก็จะพูดว่าเธอนั่นแหละปึ้งแล้วก็เว้นคนที่เป็นอ่ะเว้นสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยบอกว่าเนี่ย
ยกมือแล้วก็บอกตอแหล
ตอแหล
กูรู้แหละถ้ามึงสอนเขาอย่างเงี้ย
อะไรวะ
แม่งหลุดแม่งเศร้าเว้ยแม่งเซ็งอยู่หน้ามันเซ็งเว้ยแม่งหลุดบร๊ะเจ้าโจ๊กครับเธอนั่นแหละ ตอแหล
ตอแหล
โอ้ล้ำ
กูรู้อยู่แล้วว่ากูต้องสอนช็อตสุดท้าย
อ๋อนี่อันนี้คือเกมเหรอ
ไม่แต่ไม่รู้อยู่ดียากมากรู้แค่ว่าพี่ปิ้นน่ะรู้เขาเป็นคนแรก
โอ้ยโคตรใช่ แต่ตอนแรกผมกลัวมันตอบผมเลยว่าต้องเดาป้ายไปทางบะ
หูม้าโหดมากนะ
ถือว่าเป็น case study ของเกม
Case study
ว่าทุกวินาทีคือเกม
เล่นมุกสอนนี่คือแบบโหดว่ะ ไปเล่นกับเมียที่บ้านดีกว่า จะได้
ซ้
ตาแหล
อมไหม
มันยากไหม
หมวดสัตว์นะครับผมขอเชิญพี่ตุ๊กครับ
ครับ
สัตว์นะครับผม
พระเจ้าครับ
หลบตา นั่งหลบนะ
สัตว์ชนิดนี้อาศัยอยู่บนบกหรือในน้ำครับ
มันชอบเล่นน้ำนะ
ชีวิตมันถ้ามันอยู่ในน้ำตลอดมันตายหรือเปล่าอย่างนี้มันอยู่บนบกมันเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำไม่ก็นี่มันยังอยู่ในคำถามเดิมเพราะว่า
ถามสองคำถามได้เหรอ
อ๋อ
กูยังไม่ได้คำตอบ
แต่บ้าตอบไม่ตรงคำถาม
อ๋อ คุณจริงจังนะ
เพราะว่าผมมีแค่9 ครั้ง
อยู่ตลอดก็ตายครับ
อ๋อก็คือเป็นอยู่บนบกใช้ชีวิตอยู่บนบกตู้ครับ
บนบก เขาเข้มข้นนะ
ถามไอ้มาร์ทก่อนก็ได้นะครับ
intense
ได้กันถามมัดก่อน
กูจะตอบไม่อยากให้ตรงเพราะเหม็นเสื้อเนี่ยเห็นมันนั่งใส่แมนซีตรงหน้าเนี่ย
อยากนั่งตรงนี้นานๆสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือว่าเป็นสัตว์ชนิดอื่น
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ
โต๊ะครับมันมีกี่ขาครับ
เลี้ยงลูกด้วยนมก็ต้องสี่ขาสิครับ
ทวนผมทำไม
สี่ขาครับ
เลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะเนาะต้องสี่ขา
ก็ต้องสี่ขาแหละครับ
แล้วสัตว์ชนิดนี้อาศัยอยู่ในเขตร้อนหรือเขตเย็น
นะ
เขต
เท่าไหนถึงเรียกว่าเย็น
เดี๋ยวนะ
มันมีหลักการในการแบ่งแบบเป็นมาตรฐานโลก
ไม่มันมีเขตเรียงกันไป5 ขั้นเลยนะจากเขตเส้นศูนย์สูตร
อังกฤษอย่างเงี้ยถือว่า
แบบเอาแค่แบบ stereotype ของมันแบบตัวแรกที่มึงนึกถึงของสัตว์เนี้ยมันเป็นสัตว์เขตร้อนหรือเขตเย็น
อุ่น
ก็คือร้อนเลย
แม่งจะเอาชนะให้ได้
จะอ้อมทำ
เกิดอุ่น
พระเจ้าครับ ผมทวนให้เนาะไอสัตว์บกที่เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีสี่ขามันชอบอยู่กันเป็นฝูงหรือว่าอยู่ตัวเดียวครับ
โอ้
เรไร
ก็เห็นมันอยู่คนเดียวบ่อยนะ
ปกติมันอาศัยกันอยู่แบบไหน
แม่ อ้อมกับเขาไม่ได้อะ อ้อมกับเขาไม่ได้ รวมกัน
รวมกัน กินพืชหรือกินเนื้อ
เอ้ยโหไม่แน่ใจแต่คิดว่าพืช
มันไม่แน่ใจได้ไงวะกินพืชหรือกินเนื้อประมาณ
เนื้อ
พระเจ้าครับสัตว์ชนิดนี้กินพืชหรือกินเนื้อครับ
มึงชกกูเหรอ
ในเมื่อคุณฉลาดนะอ๋อคือถามคำถามเดียวก็เปลี่ยนคนงี้ได้เลย
ได้
เล่นเกมเป็น
เล่นเกมเป็น
ผมรู้สึกว่าถ้าสัตว์ตัวนี้กินเนื้อมันน่ากลัวไป <laughs> ก็ต้องตอบว่ามันกินพืช
ครับ
ฮาเลยมันกินเนื้อก็ฮาเลยเหมือนกัน
ถ้ากินเนื้อละหาเลย แล้วสัตว์ชนิดนี้ที่มึงไม่แน่ใจว่ามันอาจจะกินเนื้อได้อะคือเพราะมันมีฟันหรือว่าเพราะอะไรถึงทำให้คิดคือมันกินเนื้อแล้วมันจะตายไหม
ผมว่าไม่ตาย
ไม่ตายแต่มันไม่กินเป็นหลัก
ไม่กินเป็นหลัก
มึงเอายีราฟมาให้กู <laughs> คิดว่ามัน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสี่ขาเป็นสัตว์บกอะไรอย่างนี้นะน่าเป็นยุง
คิดว่าแนวแมลงแนวยุงอะไรอย่างเงี้ยปะ
โอ้โหไก่ว่ะเก่ง
เก่ง
สุดๆมันมีความรู้เนาะไม่เหมือนพวกเรา
ใกล้เคียงเลย
ไม่คิดว่าเป็นยุง
กูนึกว่าตัวอะไรไม่ออกกลัวยุงเหมือนไอ้บีบอะ
อ๋อยุงเลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นที่มาของท่อนเพลงที่ว่าเลือดในอกผสม น้ำนมให้ลูกดื่มกิน
ไม่ได้ ไม่
อะไร
อะไรทำไม
ไม่ใช่
เขาจบกันไปแล้วมึงยุกยิกอะไรอยู่คนเดียว
ไม่กำลังงงอยู่ไม่มีอะไรช่างมัน
อ๋อ
เราจะเอาเลย
โอเค มาร์ท เธอนั่นแหละ
คิดดีๆ ตอแหล ที่ไปพลาดตอบเนื้อเลย
คือมึงโดนสงสัยอยู่แล้ว
มึงเป็นเนื้อมึงมาชกกูทำไม
ตอบได้อีกแล้ว
ก็กะบิดไง
มันจะ
แต่ว่ากูเหลือไง
มันจะเล่น
แล้วตกลงมันเป็นอะไรวะ
มันตัวอะไรอ่ะ
ช้างลูกช้าง
ลูกช้างไม่ใช่คนเหรอ
ลูกช้างขอโทษเลยเนี่ย ลูกช้าง
โปรดอภัยให้ลูกช้างด้วย
ช้าง
ขอบเขตความรู้
ไอ้เกมพวกนี้มันจะมีบางอย่างที่ไม่เข้า
เฮ้ย
อ้าวเล่นใหญ่ซะด้วย
reaction นะ reaction นี่ไม่ใช่อาหาร basic นะ
เฮ้ย
ตามเขาแกตามเขา มา
ครับ
อาหารที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยอร่อยไหม
อร่อย
พี่ตุ๊
ครับ
เป็นอาหารของกำเนิดถือกำเนิดมาจากประเทศอะไรครับ
ว่าไทยน่าจะที่ไทยครับ
น่าจะที่ไทยพี่ปริ้น
ครับผม
เผ็ดไหมครับ
อาหารไทยมันต้องมีเผ็ดนิดๆอยู่แล้วครับแต่ว่าแล้วแต่คนชอบ
ขำกันเองอ่ะ พี่ตุ๊
ครับ
มันมีน้ำไหม
ที่เป็นของเหลวใช่ไหมครับ
เหลวเลย
มีครับ
โอ้มันมีน้อยก็ได้นี่หว่าพี่ปริ้น
ครับผม
น้ำเยอะไหม
โดยมากจะเยอะครับ คือถ้ามาหนึ่งเสิร์ฟเนี่ยก็จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบประมาณ 70% เลย
อุ้ย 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 คุณมาร์ท
ครับ
ผมจะถามอะไรคุณนะ คุณมาร์ทคุณเคยกินไหม
เคยดิครับพวกแม่ผมจะรู้ว่าอร่อยได้ยังไง
หมดไปหนึ่งคำ
ไม่ว่าคำพูดของคุณจะออก
หมดไปสองคำถามฟรี
มาเป็นอะไรผมไม่ได้ฟังคำพูดคำตอบหรอกผมสนใจแววตาคุณ
อ๋อแต่คุณดูตาผม
ผมดูตาคุณ
คุณพิรุธไง
คุณดูนะ
ไม่มีดูนะ เมื่อกี้ตอบไป
ดูเสร็จแล้วดูเสร็จแล้วดูเสร็จแล้ว
ไม่เล่นด้วย
แล้วเมื่อกี้ตอบไปแล้วเอาผมขอถามนอกเกมหน่อยผมมีสิ่งอยากรู้ผมทำไงถึงจะชนะนะ
พี่โจต้องทายได้ว่าใครอ่ะไม่ได้ข้อมูลใครตอแหล
อันนี้คือหัวใจ
หัวใจ
ใช่
โดยที่พี่ไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าคืออาหารคืออะไร
ไม่ต้องรู้ไม่รู้ก็ได้ ถูกต้อง
ใช่
โอ้ยก็พี่ก็นี่ไงวิธีของพี่
เล่นมา2 รอบเพิ่งรู้ได้ไงว่าต้องทำยังไง
ใช่
คุณจะเอาอะไรกับผม คุณปิ้นอาหารชนิดนี้มันเป็นอาหารที่ทั่วไปหรือว่าโด่งดังของประเทศนั้น
เรียกว่าถ้านึกถึงประเทศไทยต้องนึกถึงอาหารนี้เลยครับ
ถ้าคุณไม่หลอกนี่ผมรู้แล้วนะ
ช่างเออ
อืม
คุณตุ๊อาหารเนี่ยใช่ชื่อหนังของจาพนมไหม
องค์บากใช่เปล่าองค์บาก
คือองค์บาก
องค์บากก็องค์บากไง
ไม่ได้ชื่อองค์บากครับ
คนละเรื่อง
อืม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ถามแบบนั้น ใช่ต้มยำกุ้งไหม
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
เมื่อกี้กะให้ตอบแน่ๆแหละว่าใช่
กะว่าต้องใช่แล้วอะ
คือ
คุณปริ้นยังไงเนี่ยคุณบอกว่านึกถึงประเทศไทยนึกถึงอันนี้เลย
ผมยังไม่พูดเลย
มันมีต้มยำกั้งอะไรด้วยเหรอ
มันมีอีกหลายอย่างที่เป็นอาหารชูโรงของประเทศไทยครับ
จริงเหรอ
จริง
สุดท้ายนะ
หัวก็ตื้อ
ตัวก็
คุณนัท
ครับ
เนื้อสัตว์ที่ใช้ในเมนูนี้คืออะไร
ไม่มี
ต้มยำถั่วงอกเหรอ เมนูฮิตไม่มีเนื้อสัตว์โอ้ยหรือว่าเป็นขนมวะ และนี่คือครั้งแรกของผม มาร์ท เธอนั่นแหละ
ภูมิใจซะด้วย ตอแหล
คือโดนพี่ปิ้นจนเปื่อย
โอ้ยไม่โดนจนเปื่อยแล้วแบบคือกูพูดอะไรไปอะเอาพี่ปิ่นมาปนหมดเลยกูไม่เข้าใจ
มาร์ทเราเป็นตัวจริงทำไมเราทำตัวเหมือนตัวปลอมอ่ะ
ผมจริงตลอดเลยพี่คือพี่ปิ่นพูดว่าเผ็ดอะผมกระตุ้นกั้นขำไม่ไหว
เหรอ อะไรนี่คืออะไรเนี่ย
ขนมปังปิ้งราดนมข้น
อ๋อมีน้ำจริงด้วย
น่ะ
อือหือใบไงวะ
พี่ปิ้นครับ
เดี๋ยวกูออมเข้า โอ้นี่พี่เดินทำหน้าเหมือนศิลปินคนนั้นมาเลย
ขอถามคุณปิ้นครับ
ไฟนี้มึงหล่อนะ หน้าถ่ายรูปไว้นะ
แน่ชวนเปลี่ยนเรื่องขอเวลาคิดเหรอศิลปินเดี่ยวศิลปินกลุ่ม
ศิลปินเดี่ยวครับ
เฮ้ย
มันพูดคำแรกอันนี้อ่ะ
บระครับศิลปินคนนี้เดี่ยวหรือกลุ่มครับ
เดี่ยวครับ
ไอ้ถามกูด้วยดิ
รู้แล้วเหรอ
เดี่ยว กลุ่ม
โต๊ะศิลปินคนนี้เป็นนักร้องใช่หรือเปล่า
อ๋อ
ตำแหน่งไอ้ร้าย
ขึ้นชื่อว่าศิลปิน
ไม่อาชีพเป็นนักร้องใช่หรือเปล่า
ใช่
ถือว่าแคบลงไปประมาณ 5%
บระครับศิลปินคนนี้เนี่ยอยู่แกรมมี่หรือ RS ครับ
Not Thai
ไอ้
เอาแล้วคุณ spoil ทำเหี้ยอะไร โดนครับ
ตัวครับ เพลงที่ดังที่สุดของศิลปินคนนี้ในหูของคุณคือเพลงอะไรครับ
เหี้ยไม่รู้อ่ะ ชื่อเพลงอ่ะ
ไม่ต้องตอบพี่ปินครับ ศิลปินคนนี้เพลงที่ดังที่สุดในการรับรู้ของคุณคือเพลงอะไรครับ
ที่ดังที่สุดเลยเหรอ
คุณต้องรู้อยู่แล้วเพราะคุณอยู่วงการเพลงและคุณก็เป็นดีเจ คุณมองตาผมดิคุณคือดีเจที่เปิดเพลงที่ดัง not Thai ลองยกตัวอย่างมาสักคนหนึ่งเลย
not Thai นะ
เพลงมันเยอะมาก
เอาดังที่สุดเอายกตัวอย่างมาเพลงเดียว
สำหรับผมเอาเรียกว่าทุกเพลงของเขาแทบจะดังเท่ากันหมดแต่ผมจะพูดเพลงที่มันมีอิทธิพลกับชีวิตผมที่สุดแล้วกันเพราะผมถ้าในส่วนตัวผมมันดังสำหรับผมมันดังที่สุดเพลงนั้นชื่อบูมแมลงครับ
ใช่
Not Thai
โอ้ย
นี่มันเปิดเลยนี่
มันเปิด
มันเปิดเลยนี่ หรือว่า พี่ปินครับ
ครับผม
ไม่ซัดกันแล้ว
กูอีกแล้ว
ชื่อเล่นแล้วบวกชื่อจริงกี่พยางค์
มันเคาะไปอย่างนี้
พี่ตอบไปพี่ตอบไปเลย
เบิร์ดธงชัย
โอเคคุณยืนยันนะ
โอ้เพิ่งรู้เบิร์ดธงชัย not Thai บูมแมลงของฝรั่ง
ตัวครับ นามสกุล กี่พยางค์ครับ
ขอมา
Not Thai
กี่พยางค์ตอบผมมาตอบผมมากี่พยางค์
ฉลาดนะ
เอาใหม่นะเอาชื่อขอมาคือขอชื่อมา นามสกุล
แมคโดนัลล์
นามสกุลคือ
บูโนมา
บูโน่
พี่โจครับ
อะไรอ่ะ
อะไร
เพลงดัง
ช่วยด้วย ช่วยด้ว
เพลงดังที่สุดของเขาสำหรับพี่ชื่อเพลงว่า
ย ใช้คำว่าหนึ่งในเพลงฮิตดีกว่า
ในเพลงฮิตของเขา
Uptown Funky
แล้วประเด็นเพลงเขาอะชื่อ Uptown Funk โอ้
จะร้องไห้แล้ว ไอ้เหี้ยปวดหัวเลย
โอเค คือพี่โจ๊กอะ
Not Thai
นอน ไม่รู้ป่ะแล้วตอนแรกที่ยอมรับนะคือเชื่อไปทางว่าต้องหาคนตอแหลระหว่างสองคนนี้ด้วยนะ ผมไม่เคยเจอคนตอบไหนมั่นใจเท่านี้แล้วงั้นผมขอตอบครับบระ เธอนั่นแหละ
ตอแหล
กูก็ไม่ไหวไม่รู้จะช่วยยังไง
ผมเพิ่งเล่น
แบบ
อ๋อการที่บอกว่า not Thai มันคือการ
ให้ปริ้นบูมเมอแรงก็คือสุดๆแล้วอ่ะคือผมเคยโดนในอักษรอะไรอ่ะแล้วมั่วถูก
หั่น แคบ จริงเหรอ
ไม่ถามว่า
แบบ
เออใช่มันมั่วถูกสอเสือ
อักษรอะไรอ่ะ
สอเสือแล้วมัน
มั่วถูก และนี่นะครับก็เป็นการพิสูจน์ว่าบระเขาโกหกไม่เก่งจริง เป็นคนจริงใจ
คนจริงใจ
ผมว่า อาจจะอำไปว่าผมแบบชอบโกหกเลยอย่างเงี้ยแต่จริง
Not Thai
not Thai นี่มันก็ทำให้รู้ว่าจริงๆเราซื่อครับ
เขาเป็นคนจริงๆคือเขาโกหกไม่เป็นเลยเขาต้องโพล่งออกมาเลยก็เชื่อใจได้พูดอะไรก็จริงเสมอ
ใช่
เมียดูอยู่พอดีเลย
<laughs> วันนี้ถ่ายเสร็จก็ตั้งแต่เที่ยงใช่ไหม
เที่ยงเลยเราออกมาบ่ายสอง
เอาวันนี้ขอบคุณบรามาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บราฝากผลงานหน่อยจิฝากช่องแล้วก็เพลงบอกหน้า
ครับฝากติดตามนะครับเพลงหมากับเงา
หมากับเงาแล้วรวมไปถึงช่องของพระเจ้าด้วยชื่อช่องว่า
ครับ brathida ครับ ใช้ชื่อลูกครับอ๋อ
ใช้ชื่อลูกเพราะว่าลูกพระเจ้าต้องเรียกว่า brathida
บราธิดา
ครับผม
<laughs> วันนี้ขอบคุณบรามาก
วันนี้สนุกมากเลยฮะ
ขอบคุณครับ
สนุกมาก
วันนี้สนุกมาก Not Thai
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า